รอบจานรอบโลกร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พาคุณผู้ชมมาปรุงสุขกับวัตถุดิบปลอดสารอาหารปลอดภัย
ที่จังหวัดลพบุรี
เมืองรองภาคกลางที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายสไตล์ สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ทุกวัน และที่สำคัญในวันนี้เราจะมาพิสูจน์ความอร่อยกับไข่เค็มมหาสอนที่มีการใช้วัตถุดิบภายในชุมชน เช่น ไข่เป็ดไร่ทุ่ง ใบเตย ดินสอพองลพบุรี จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้คุณเอณัฐพงษ์และคุณนิรุธพาคุณผู้ชมไปกันเลยครับ
เราอยู่ที่บ้านสวนขวัญชุมชนมหาสอนนะชุมชนมหาสอนนี่เป็นชุมชนที่มีวิถีชาวบ้านนะครับ ชุมชนชาวเกษตร มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ นี่คือการท่องเที่ยวชุมชน แล้วก็มีเรื่องของความรู้อัดแน่นข้างในเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
พี่ขวัญอยู่ไหมเนี่ยพี่ขวัญน่ะ
โอ้เข้ามาข้างในนี่ดูกว้างขวางเลยนะฮะพี่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนั่นอะไรนะพี่ขวัญเดี๋ยวพี่เอ๋พาเดินมาดูหน่อยนี่อะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
พี่ขวัญโอ้โห
โอ้
ค่ะ
พี่ขวัญเต็มเลยเนี่ยคืออะไรบ้างผมขออนุญาต
ค่ะ ค่ะชุมชนจะมีครูศิลป์ของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานที่ทางชุมชนเราค่ะ เป็นอาชีพเสริมยังคงเป็นงานที่เราอนุรักษ์
แล้ววันนี้มีอะไรให้ทำเราตั้งใจจะชวนคุณผู้ชมมาทานอาหารเนาะเขาบอกว่าก่อนทานอาหารที่นี่มีการทำอาหารด้วย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ๋อถ้ามามหาสอนต้องได้จับไข่ มาลพบุรีต้องได้จับดินสอพองค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพาทำไข่เค็มใบเตยดินสอพองกันค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ แบบเราเนี่ยเป็นแบบพรีเมียมก็คือเป็นแบบปั้นมือ แล้วก็มาประกบด้วยใบเตยค่ะ ไข่เค็ม1ฟองอะค่ะทำให้8บ้านมีรายได้ค่ะ
เรียบร้อย
เราไปทำก่อนดีกว่า
โอเคพี่เราจะไปทำไข่
ได้เลยค่ะ
เราไปจับไข่
เค็มใช่ไหมฮะ
ใช่
กัน
ไป
ค่ะ
ดีกว่า
เราไปจับไข่กันคุณผู้ชมเชิญฮะ
เดี๋ยวเราไปจับไข่กันดีกว่า ด้านโน้นเลยค่ะ
เชิญครับ ครับ
เราจะเริ่มไงครับ
เราก็จะเริ่มปั้นไข่เค็มกันนะคะ ดินสอพอง
คืออย่างนี้ที่นี่เราเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเองแล้วไข่ที่เราเลือกมาใช้เนี่ยเราเลือกไข่เบอร์ที่ลูกย่อมๆหน่อยไม่ใช่ถึงขนาดเบอร์ 0ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็ถ้าเป็นทำกิจกรรมเราก็จะเป็นลูกย่อมค่ะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นทำจำหน่ายก็จะเป็นเบอร์ใหญ่หน่อย
ฮะ อ๋อเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมไข่เป็ดสดๆเนี่ยฮะที่เลี้ยงที่นี่นะครับดินสอพองก็เป็นดินสอพองที่นี่อ๋อดินสอพองนี่เราเอาไปใส่เกลือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ผมอยากจะรู้เลยทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากผมทำไข่เค็มเนี่ยพอเอามาล้างๆเช็ดให้สะอาดผมก็วางในโหลผมก็ต้มน้ำเกลือใส่มาผมปิดฝา10
ครับ
วันผมก็ได้กินแล้ว
มันหอมคนละอย่างแล้วใส่ใบเตยเนี่ยมันได้อะไรเข้าไปบ้างครับ
ดีต่อใจค่ะ เพราะว่าบำรุงหัวใจนี
อ๋อดีต่อใจบำรุงหัว่ใจได้กลิ่นใบเตยด้วยจะได้สีแบบนี้นะฮะสีปกติเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เหมือนไข่เค็มปกติเลยค่ะ
ครับ นี่แล้วกี่วันครับพี่
กี่วันคะน้าแจ้ว
5 วันไข่ดาว
นะแจ้ว
ค่ะ
5 วันเป็นไข่ดาวแล้วจะต้มเป็นไข่เค็มเก็บไว้ในตู้เย็นได้กี่วันครับป้า
ค่ะ
10 วันเป็นไข่เค็ม
แจ้ว 10 วันก็จะเป็นไข่เค็มที่นี่มี คอร์สให้คุณผู้ชมมานั่งทำแบบ
ค่ะ
มีดิ
นี้ราคา
มี
มีดิ
ยังไงไหนอธิบายหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็น
ครับ
2 วัน 1 คืน
มาปั้นกันเนี่ยเหรอ 2 วัน
ค่ะ
1 คืนเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาชวนมาใช้ชีวิตที่นี่2 วัน 1 คืน
อ๋อ
ค่ะ
บอก
ได้ยินว่ามี home lodge ด้วย
ใช่ค่ะมีโฮมลอดด้วยค่ะ 2 วัน
อ๋อมี home lodge ด้วย
1 คืนค่ะก็จะมีเป็นที่พัก1
ครับ
คืนนะคะ
มีที่พัก1 คืน
อาหาร 3 มื้อค่ะ
อาหาร3 มื้อ
รวมกิจกรรมทางบกและทางน้ำสัมผัสวิถีชุมชนด้วยการนั่งรถอีแตนค่ะ
นี่ไง
พาไปชมเป็ดไล่ทุ่งไปบ้านไทยหลบโจรค่ะพาไปไหว้พระที่วัดมหาสอนไปชมบ้านหวายค่ะบ้านจักสานหวายตอนเย็นเราจะมีล่องแพไม้ไผ่ระหว่างล่องเนี่ยเราก็จะเห็นวิถีประมงพื้นบ้านค่ะ
บ้าน ครับ ครับ โอ้ วันนี้เราจะมาทานข้าวกันที่นี่นะครับเขาบอกว่ากับข้าวที่นี่รสมือชาวบ้านที่นี่อร่อยนะครับวันนี้มีอะไรทานบ้างพี่ต้มยำต้มโคล้งใช่ไหมฮะต้มโคล้งไก่ย่างเอาละครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ น้ำพริกขี้กาค่ะมาบ้านหมี่ต้องกินปลาส้มปลาตะเพียนน้ำพริกแดงป้าจี๊ด
แฟนผมน่าจะยุ่งนะอย่ามองอ้ย่าห้ามมองห้ามมองนาน
โอ ตายว่าจะไปแล้ว ป้าจี๊ดสวัสดีครับ
ค่ะ
เออสวัสดี
มีดองผักแบบโบราณด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งทานข้าวริมคลองบางขามกันคุณผู้ชมครับดูซิว่าอาหารที่นี่ฝีมือป้าจี๊ดเนี่ยอร่อยไหมตามมาเลยครับ
อาหารของชุมชนมหาสอนเป็นอาหารที่มีวัตถุดิบอยู่ในพื้นถิ่น ปลอดภัยไร้สาร รังสรรค์โดยเชฟชุมชน รสชาติเหมือนญาติพี่น้องทำให้ทาน อร่อยอบอุ่น เหมือนทำให้คนในบ้านทานเลยล่ะครับ
พี่เอ๋
ครับ
ที่เราคุยว่าถ้าเราโฮมสเตย์เราก็จะได้กินอาหารแบบนี้ถูกไหม
ในที่มาก ครับ
นั่นคือไข่เค็มที่พอกด้วยดินสอพองและใบเตยสับ
อ๋อ ครับ ครับ เรามาที่นี่เพราะเมนูนี้คุณผู้ชมครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่ามีพื้นที่หนึ่งน่าเที่ยวแล้วก็อาหารอร่อยมากอยากให้รอบจานรอบโลกเรามาชิมนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือไข่เค็มใบเตยดินสอพองของบ้านมหาสอนนะครับ น่าอยู่นะ
อ้าว
หอมใบเตยที่พี่เขาต้มมาแบบไม่ได้แข็งมากมานุ่มๆนี่คือปลาส้มฟักเมนูประจำจังหวัดลพบุรีนะครับปี
ถัดไปเนี่ยอะไร ปลาแนม
2566 เขาบอกว่าส่งเสริมให้ทำกันแล้วก็ลพบุรีก็อยากให้ทุกคนมาทานเมนูนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศการมา
ชิ้นใหญ่ด้วย
เที่ยวพักโฮมสเตย์คุณผู้ชมฮะแล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยดินเนอร์แบบหรูๆหล่อๆเลยกัน2คนนะเดินมาไม่กี่เมตรจะเจอตรงนี้เลยอยู่ใต้ต้นคูนมาเริ่มเทิมเลยคุณผู้ชมครับที่มาตอนบ่ายๆเย็นๆแสงสวยมากนะครับช่วงหัวค่ำแบบนี้โอ้โหบรรยากาศแบบดีมากคุณผู้ชมครับ อ๋อนี่เป็นกุ้งกล้ามแดงคุณผู้ชมครับที่แถวนี้เลี้ยงกันเยอะเลยไข่ซอสไข่เค็มที่พี่เขาบอก
โอ้ พิซซ่าซอสไข่เค็มต้องกินหน่อยละ
มันไม่กินไข่เค็ม
เขาหอมไข่เค็ม
ซอสไข่เค็มมายองเนสอะไรมา
อ๋อตัว
อร่อยอร่อย เข้าไปยี่สกมาทำปลาทอดมันนะคุณผู้ชมครับต้องชิมมันดูหน่อย แต่ว่าอันเนี้ย
เผ็ด
เหมือนกับทานข้าวบ้านเพื่อนทำบ้านญาติอย่างเงี้ยฮะมา
มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ที่เมื่อกี้พี่จี๊ดที่บอกเป็นแชมป์ตำน้ำพริกแถวนี้ที่พี่ๆแม่บ้านแถวนี้ยอมรับว่าพี่จี๊ดนี่เป็นมือหนึ่งเลยเมื่อนักท่องเที่ยวมาเนี่ยต้องมาทานฝีมือพี่จี๊ดนะมีมะม่วงด้วยเสิร์ฟมากับผักบุ้งทอดยอดผักบุ้งไทยเนี่ยฮะที่ลวกมาแล้วก็นี่ดองทานด้วยกัน
แต่ว่า ตกลง เรา โอ้โห มันหอมอ่ะ
ไม่รู้ละตักรอไว้ก่อนเลย
โอ้โห เปรี้ยวของมะม่วงเนี่ยนำแล้วหอมเหมือนกับมีปลาแห้งหรือกุ้งแห้งอยู่ในนี้
ตัวน้ำพริกมีความนัวนัวนวลนวลแล้วก็มี
ทำได้ทุกเพศทุกวัย
เปรี้ยวมะขามอันนี้คลุกข้าวอร่อย คุณนิรุตชอบทานเป็นน้ำพริกมังสวิรัติทานได้เป็นส่วนของผักโดยอย่างเดียวเลย
วันนี้ก็คู่กับอันนี้ วันนี้ก็คู่กับอันนี้ ทานผักเยอะๆแข็งแรง
อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวสดชื่นถ้าชอบเปรี้ยวก็ชอบเลยที่ได้แน่ๆคือหอมวัตถุดิบพวกนี้สดหมดเลยผักสดเนี่ยได้ทานแล้วมีมันสดชื่นดีคุณผู้ชมครับพี่ๆเขาบอกว่าลำน้ำเนี้ยปลาตะเพียนเยอะขออนุญาตชิมอันนี้ปลาส้มปลาตะเพียน ปลาส้มรสชาติเข้มข้นผ่านการหมักมาพอดีแล้วก็รสชาติแบบเข้มข้นแล้วคุณผู้ชมใช้คำนี้เลย ตำส้มตำข้าวโพดแล้วก็ใส่ไข่เค็มเค็มๆนัวๆอร่อยตรงที่ว่าได้ทำไข่เค็มเองผมว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ดีคนรักการทานอาหารไทยมามื้อนี้น่าจะสนุก อันนี้เป็นต้มโคล้งปลาช่อนลมควัน ต้มโคล้งปลากรอบเนี่ยเสน่ห์ก็คือการเอาปลามาตำๆหรือฉีกๆใส่ลมควันมาแห้งๆแล้วก็ฉีกลงไปในต้มโคล้งมันเข้ากันได้ดีอร่อยมากคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งมื้อในการรับประทานอาหารแบบทานบ้านเพื่อนทานบ้านญาติแล้วก็มีประสบการณ์หลายอย่างอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมครับมีโอกาสลองมาทานอาหารแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้คุณผู้ชมครับอยากทานอะไรก็มาบอกพี่ๆเขาทำให้ทานเหมือนทานที่บ้านเลยแล้วก็เป็นประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์ทั้งครอบครัวมาได้ครับนี่คือบ้านสวนขวัญชุมชนมหาสอนเมืองไทยนี่เที่ยวได้ทั้งปีเลยกับ365วันมหัศจรรย์เที่ยว
อย่างนี้รับได้เลย มหัศจรรย์ เมืองรอง
สุดยอด
อร่อย
สำหรับใครที่อยากสัมผัสวิถีชุมชนและกิจกรรมอื่นๆของที่นี่สามารถเดินทางมาได้ที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี